ผ่านบนดงดงต้องใช่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Murder นะคะทุกคน MM2 นะ วันนี้เราจะมาเล่นกับไอนะคะ ไอเข้ามาแล้วเหรอ วันนี้เราจะไม่ตัดต่อสคริปต์คลิปนะคะ เพราะมันไม่ทันแล้วแหละต้องถึงเวลาลงคลิปแล้วนะคะ ถึงเวลาลงคลิปแล้วก็เลย ตัดต่อไม่ทันนะจ๊ะ มาวันนี้เราจะมาเล่น Murder กันนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคน นี่ไม่ใช่เราเหรอ ใช่เราสิ ใช่ อันนี้คือID ใหม่นะคะทุกคน ดูเลเวลฉัน ตอนนี้เป็นเลเวล10นะคะ ตอนนั้นเป็นเลเวล1,130 30ล้าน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 นะคะ ซึ่งเราเล่นค่ะ ที่จริงแล้วตอนนั้นนะคะ เลเวล100ค่ะ ใช่เรานะคะเธอก็คิดถึงอยู่นะคะ แต่เราต้องจำเป็นที่จะต้องรับมันออกไปนะคะ เราจะต้องเอา ID ใหม่ เท่านั้นไม่งั้น เพราะว่าเราเข้า Google ไม่ได้นะคะ ฉันหมายถึงว่า ฉันเข้า Roblox ใน Google ไม่ได้ ฉันก็เลยต้อง สร้างรหัสใหม่มา ฉันเป็น murder เหรอเธอ เธอเป็นอะไรอ่ะ
ฉันเป็น สีเขียวอ่ะ
อ๋อเหรอ เธอเป็น innocent
เธอเป็น murder เหรอนี่ฉันหนีเธอสินะ
อ๋อฉันพูดผิดฉันเป็นตำรวจอ่ะ
ฉันโดนค่ะ
เอ้ยอีนั่น เฮ้ย คนนั้นเป็นนะคะ โดนฉันแน่ โดนกู
โอ้
เอ้า ที่ไหนเนี่ยอยู่ดีๆฉันก็มาเกิดตรงเนี้ย <coughs> เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอเธอ เธอพูดฉันฟังหน่อย
ไม่รู้สิฉันมัวแต่หันไปมองเธอไม่ได้มองเธอเลยว่าเธอฆ่าฉัน ฉันจำได้
<coughs> แสดงว่าฉันตายแล้วเนี่ย
ฉั
ฉันตายเร็วจังเลยอ่ะ
นรู้แค่ว่ายายฟันเหยินเนี่ยมันฆ่าฉัน
เฮ้ยทำไมนิสัยแบบนี้ แล้วนี่โอ้โห น่าจะโหดมากๆเลยนะเนี่ย แล้วทำไมผู้หญิงคนนี้ไม่ตายอ่ะ ฮ่าไม่ตายด้วย โอ้โห แผนการชั่วร้ายของเธอ อู้ฆ่าเพื่อนเจ้าของบอก หน้าเหมือนกันเป๊ะเลย เอ๊ะ หมายถึงว่าทรงผมเหมือนกันเป๊ะเลยนะ แต่ว่านิสัยไม่เหมือนกัน
วัยรุ่นแครอท
ย้องแครอทจ้า ทำไมเขาไม่ฆ่ากันน่ะ ทำไมขี้โกงแบบนี้อ่ะ นิสัยบ่ดีเลย เอ้ย หรือว่าจะฆ่ากันอยู่แต่ว่าไม่ให้เอาปืนเหรอ ฆ่าเขาเลยอยู่ใกล้ๆ เอา จริงๆด้วยไม่ฆ่ากัน
แล้วก็ค่อยฆ่ากันทีหลัง
ใช่ น่าจะฆ่ากันทีหลังนะสองตัวนี้เนี่ย แล้วก็คนนั้นด้วยนะ เอาปืนเซ เอาปืน ไปยิงเขา เดี๋ยวฉันดูให้นะ ตอนนี้เขาอยู่ โอเคปะทะกันเรียบร้อย อึ๊บอึ๊บอึ๊บทำไมฆ่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ล่ะฆ่าน้องหมูไม่ได้เหรอคะ น้องหมูหรือน้องวัวเนี่ย โอ้ ปามีดโดนแต่ไม่ตุยค่ะ มัน
ทำไมน้องหมีไม่ตุย
น้องหมิวขี้โกงอ่ะ น้องหมีเป็นโปรอะไรหรือเปล่าวะ น้องหมีดูจะขี้โกง ขี้โกงที่สุดเลยอ่ะทำไมเธอถึงขี้โกงจังเลยอ่ะ เธอไม่ตายอ่ะ ฉันรู้สึกว่า เย้ เบคอนเก่งจังเลย เบคอนชื่ออะไรเหรอคะ คอนเลเวล1เองค่ะ เก่งมากเลยอ่ะ โห นายอำเภออย่างเราเนี่ยไม่สมควรเป็นนายอำเภอแล้วตั้งแต่แรกอ่ะ ใช่ ฉันไม่สมควรอ่ะ ฉันสมควรเป็น murder มากกว่านะ อ่ะ
ทำไมไม่มีใครมาเรื่อง กับเรา
What
มันอิ่มความ
นี่ มาเลือกกับซันซี่
ทน มันอิ่มความอดทนเลี้ยง
เอ้ยมาเลือกไอหน่อยสิ มาเลือกไอหน่อย เร็วๆ มาเลือกไอหน่อย
นอนตะแคงหรือเปล่า
เออ มาเลือกไอหน่อยนะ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  excuse me มาเลือกไอเร็วๆ โอ้ เป็นอีกแล้วอ่ะ ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่สมควรเป็น แต่ก็ลองบ้างละกันนะ รอบนี้น่าจะยิงได้ หรือยิงไม่ได้นะคะ น่าจะตายคนแรกนะเนี่ย ไม่ไม่ได้อะ
พอ
เฮ้ย
ใจ ฉันก็อยากจะ
<coughs> ทำไมเธอต้องทำให้ฉันตกใจอะไรขนาดนั้นอ่ะ
มาเนี่ย
คนนั้นเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เออไม่ไปร้อน
ทำไมคนนั้นตามเรามา เป็นหรือเปล่าอ่ะเป็นแน่เลยอ่ะ
ที่มัน จะรักหรือเปล่า
เป็นจริงๆด้วย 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 ออกออกออก Oh no oh no
ฉันโดนฆ่าเลยเนี่ย
<coughs> ดูหน่อยจะอยู่ไหนอ่ะ ปง เฮ้ย มาแล้วเหรอ What do you Wow Excuse me เธอดูดีๆหน่อย เธอไม่ดูอ่ะ เธอไม่ดูให้ฉันสักทีเลยอ่ะทำไมเธอเป็นอย่างเงี้ยทำไมเธอเป็นอย่างเงี้ย
มันคือตัวไหนฉันไม่รู้ มันกำลัง
ฉันทนไม่ไหวแล้ว
จะปามีด
อะไรนี่เหรอ
มัน
ออก
จะปามีดแล้วมัน
เดี๋ยว จะมาทางไหนจะมาทาง
มันกำลังเดินไปหรือเปล่า
ไปไหนล่ะ
มันยังไม่ไปไหนเลยมันอยู่ในห้องน้ำ
โอ้ โอเค
ทำไมมันไม่ออกมาสักที
ไปแล้ว มันอยู่ไหนล่ะ
อยู่ในห้องน้ำ ฉันมันออกมาแล้ว เธอ
Wow! Excuse me! Excuse นี่ เอาอีกแล้วอ่ะฉันไม่สมควรเป็นเห็นไหม ฉันไม่ถนัดในอำเภออ่ะ
เฮ้ยทำไมน้องวัววาร์ปได้
น้องวัวไม่ใช่คนไงน้องวัวก็คือน้องวัวไง
เฮ้ยหนู
เขาเป็นโปรแบนเขาดีไหมอ่ะ
ก็เป็นเลย
เขาเป็นโปรนะเราต้องแบนเขานะแบนเลยได้ไหม
พี่หนู
ขอแบนได้ไหมล่ะ ไม่เราเป็นคนนิสัยดีดีดีมากมั้ง ดีมากมั้งกว่าจะแบนเขาเลย
เธอฉันเจอคู่รักของฉันแล้ว
ไหนหรอ
อยู่ตรงนี้
ไหนไหนไหน
เรามากๆเลย
ฉันเหนื่อยมากเลยนะ เฮ้ย แล้วเบื่อจิ
หน้าตาเหมือนเธอเลยนะ
หน้าตามเธอสิ
แล้วก็ร่างกายดูเหมือนเธอดีนะ โอ้ ใครอ่ะ
ชาติที่แล้วกูไม่ได้หน้าตาแบบนั้น
ใครอ่ะโอ้คนนี้หน้าตาเหมือนเธอ
ไหนไหนไหน
นี่ เขาเดินไปแล้วอ่ะนี่คนที่
ว้าวน่ารักมากเลยอะหน้าตาเหมือนเธอเลยอะน่ารักแบบนี้อะ หน้าตามึงนั่นแหละมึงพูดให้กูเลยอะ
วันนี้ทำไมเธอขาวเป็นผีจังเลย
พอดีว่าเราใช้ครีมนี่นะจ๊ะ ครีมมาสเตอร์คริสตาใช้เลย ตอนนี้
แต่ฉันก็ยังถามกูยังเป็นเธอหรือมันเหลืองน้ำปุ้งว่า
ไม่ได้ยินมึงหรอกนี่ไม่ตรงเนี้ยเธอต้องพูดดังกว่านี้ไหม
ว้าว
โอเค
เลยน้ำแน่
ดังมากมั้ง
เอาแต่น้อง
ทำไมต้องส่วนกันเล่นด้วยอ่ะ
เลยน้ำแน่
น้ำแน่
เลยน้ำแน่
ให้น้องเรียนน้ำแน่ก็ได้ตัว
แต่อย่าพึ่งแม่ไหลล่อน
ทำไมทำแบบนี้นะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ฮัล
ทำไมอ่ะฮะ
โหล
สวัสดีเธอเธอสีผิวซีดจังเลยอ่ะ เธอเป็นอะไรอ่ะ ฮะ
เธอ ครั้งหน้าเธอก็อย่าลืมขัดหน้าให้มันเหมือนรองเท้าฉันหน่อยนะ
อีเหยียบขี้ไก่มาหรอแกน่ะ
ขอไปแล้วกันนะ
เหม็น เธอเป็นอะไรเหรอจ๊ะ
ฉันรีบที่ไหนเธอถึงแล้วหรือเปล่าอาคานาปาตีไหน
เธอบอกฉันมาเดี๋ยวว่าเธอเป็นตัวอะไร
ตีไหน
เธอต้องบอกฉันมา
อาคานาที่เธอจะทำไม่
เธอเป็นตัวอะไร
สีแดงสีแดง
ได้
เธอเป็นตัวอะไรเหรออ้าวอ้าวเธอ
แดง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 
ฉันรู้อยู่ฉันมองโทรศัพท์เธออยู่
ก็ดู
โอ้โหน่าสงสารเฮ้ยเฮ้ยเฝ้าปืนเฝ้าปืน ฉันบอกให้เธอเฝ้าปืนน่ะเธอไม่เฝ้าเองละกันนะก็เรื่องของเธอละกัน ฉันว่าจะไปหยิบปืนจ้า
นี่ไงเธอมาเร็ว
เธอก็เฝ้าปืนก่อนสิจ๊ะ ขี้โกงด้วยกันนี่แหละ เธอไปไล่คนอื่นก่อนสิ ไป เข้าไปในบ้าน
รีบ ก็รีบมาสิ
<coughs>
นี่ฉันได้
อ๋อตื่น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 เลยนะเธอเนี่ย เธออย่ากระโดดอย่างเดียวสิไกลๆท้องมันยิงได้อะ เธอปามีดใส่เขาเลย เห็นไหมฉันบอกแล้วอะ
อ่าน่ะ
ฉันก็ผิดเหมือนกัน
เออ
ตรงนี้ตีกันเหรอ อุ้ย เหมือน มันก็ไม่ได้โดนตกอีหลีตัวละ
บ่แม่นเอิมไปจับขี้ไก่มาเออแม่นจับขี้งัวอยู่หน้ามาบายตนบ่
กูว่าดูจ้า
โอ้ ยโอ้ยอย่าบอกอะไร ขี้เดียดถ่ายคลิปอยู่นี่
มันเป็น
เอาขี้วัวอยู่แล้วจ้ะ อ่าฮะอ่าฮะ
เธอไม่เอาเหรอ
ใช่เธอเอาไปเลย
เพราะมันไม่แคบ
เธอไม่เอาไปฉันฆาตกรรมเธอแน่
เพราะมันไม่แคบ
มันไม่แซ่บเธอก็กินสิ
ไม่ได้เป็นคน
ฉันอุตส่าห์มีน้ำใจให้เธอนะทำไมเธอพูดว่ามันไม่เอาเลย
ไอเรียนหลายรอบแล้วเอิญก็ต้องเรียนหลายรอบ
เนี่ยกูว่าแต่เล่นมึงหัน
โอ๊ยต่อนะ
กูว่าแต่เล่นมึง
อ้าย
ใครเป็น
กูว่าแต่เล่นมึงหันมึง
น้องการีค่ะ น้องคนนี้เอ้ยไม่ใช่พี่คนนี้เขาเป็นน่ะ เนี่ย
แล้วมันฟ้าไม่ใช่ฉัน
แบบสีเขียวยังอร่อยกว่าแบบนี้ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะฉัน
โอ้นี่ฉันเห็นว่าเธอ
ไอ้เมื่อปะไม่ไอเอิญแล้วเดินลืมไป ว่าเอิญ
ฉันน่ากลัวนะ ไม่ทุกคนเราอยู่คนเดียวแล้วไม่มีใครเล่นด้วยแล้วอ่ะ นั้นจบคลิปนี้ก่อนแล้วกันค่ะบ๊ายบายนะคลิปนี้ไม่มีอะไรไม่มีความสนุกอะไรหรอกค่ะ แต่ก็อย่าลืมนะคะใช่ค่ะกดให้หน่อยนะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะกดนะ